8 มิถุนา ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 13 สวัสดีครับ FC หรือว่าแฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ 8 มิถุนา ป.ปลามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 13 ฮะ ก็มีรายการเหรียญเล็กๆน้อยๆฮะ หลักๆก็ จะเป็นเหรียญที่แฟนๆรายการเคย มาขอแบ่งปันไปจากช่องของ ป.ปลาฮะ แต่คลิปนี้พิเศษท่านผู้ชม เรามีเหรียญ 10 บาทที่ระลึก ที่ ไม่ผ่านใช้งานฮะ แทบจะเป็นเหรียญ UNC กันเลยทีเดียวฮะ เป็นเหรียญ UNC กันเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกฮะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการเก็บไปสะสมในสภาพที่ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานฮะท่านผู้ชมนะเป็นสภาพ UNC เลยนะฮะเดี๋ยวเรามีกันหลายวาระพอสมควรแต่ว่าป.ปลาขอเป็นรายการท้ายๆนะฮะเดี๋ยว พาเหรียญที่ ป.ปลา จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ เผื่อว่าจะถูกใจแฟนๆรายการก็ลองไลน์เข้ามาจองกันท่านผู้ชมฮะโทษทีท่านผู้ชมแมลงเยอะเหลือเกิน โทษทีนะฮะเพราะว่า แมลงนั้นเห็นแสงไฟแล้วก็มาเพราะว่า ฝนตกค่อนข้างจะบ่อยเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยฮะที่ ป.ปลานำเหรียญมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับ FC ของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณท่านผู้ชมฮะก็เผื่อใครยังไม่มีแล้วก็อยากได้นะฮะสำหรับเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 ฮะเราได้มาเมื่อวานรู้สึกจะเกือบ10 เหรียญนะฮะ ป.ปลาขายออกเหรียญละ 70 บาทฮะ ราคาก็ลดลงจาก ครั้งแรกๆนะฮะโอเคเราจะรีบไปกันเลยนะเพราะว่าหลายรายการท่านผู้ชมเนาะก็25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 นะใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์เราขึ้นรูปไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วนะฮะรายการที่2ก็จะเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 ฮะเมื่อวานก็รู้สึกจะได้ปะปนมาประมาณสัก 3-4 เหรียญเท่านั้นเองฮะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเหรียญ25 สตางค์ ที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะฮะ ก็เรามีให้นะฮะ เหรียญหนึ่งก็ประมาณเหรียญละ น่าจะตกเหรียญละ ท่านผู้ชมฮะประมาณเหรียญละ ป.ปลาขายออกให้เหรียญละ5 บาทแล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอเคนะฮะ ป.ปลานั้นลืมรายการ ซื้อขายเหรียญท่านผู้ชมเพราะว่าหลายรายการเนาะเรา ไม่มีตารางให้ดูโอเคครับป.ปลาขายออกในคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันว่าเหรียญละ5 บาทท่านผู้ชมเหรียญละ5 บาทนะฮะสำหรับ25 สตางค์กาญจนาภิเษกฮะแล้วก็ยังมีเหรียญ50 สตางค์ท่านผู้ชมเหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษกนะฮะภาพอาจจะไม่คมชัดเดี๋ยวป.ปลาขอดึงซูมกล้อง ไปพังๆท่านผู้ชม เราก็ขายกันในราคาเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเองนะฮะในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะฮะ สำหรับเหรียญ25 สตางค์กาญจนากับ50 สตางค์กาญจนานะฮะเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเอง ต่อมาฮะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นเหรียญ เหรียญสตางค์ปีพ.ศ. 2500 ครบชุดนะฮะ4 เหรียญฮะ1ชุดประกอบไปด้วยเหรียญ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์นะฮะ ใครที่อยากได้ก็ลองไลน์เข้ามานะฮะลองมาจองดูเนาะไลน์เข้ามาหาพูดคุยกับน้องแอดมินดูนะฮะชุดละ100 บาทฮะสำหรับ4ชนิดราคาปีพ.ศ. 2500 เหรียญสตางค์นะฮะ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์ฮะโอเคนะเนาะจบอีกหนึ่งรายการต่อมาฮะท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญกาญจนายังอยู่ที่เหรียญกาญจนาอยู่นะฮะ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกชนิดราคา5 บาทฮะเหรียญที่ระลึกนะฮะ ใครอยากได้ฮะสภาพUNCไม่ผ่านการใช้งานฮะเราขายออกในราคาเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองนะฮะ25 บาทเท่านั้นเองโอเคนะฮะ ต่อมาท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญ1 บาทครุฑปีพ.ศ. 2517 สภาพผ่านการใช้งานฮะเราขายออกในราคาเหรียญละ30 บาทฮะ ส่วนสำหรับเหรียญ1 บาทครุฑปีพ.ศ. 2517 สภาพ แทบจะว่าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมเราขายออกค่อนข้างจะสูงหน่อยนะฮะเพราะว่าปัจจุบันหาดูยากสำหรับช่องป.ปลาก็ขายออกในราคาเหรียญละ150 บาทแล้วกันท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นทุนค่อนข้างสูงเนาะสำหรับเหรียญครุฑ1 บาทปีพ.ศ. 2517 ฮะมีอยู่เพียง2 เหรียญเท่านั้นเองนะฮะได้มา2 เหรียญเท่านั้นเองรายการต่อมาก็จะเป็นเหรียญ1 บาท หายากติดอันดับที่1ปีพ.ศ. 2529 แบบช่อฟ้าสั้นฮะเหรียญนี้ก็ เราจำหน่ายขายออกให้ท่านผู้ชมในราคาเหรียญละ300นะฮะมีอยู่เหรียญเดียวนะฮะเหรียญเดียวโอเคนะฮะเป็นขาลงของราคาเหรียญแล้วนะฮะเป็นขาลงของราคาเหรียญฉะนั้นก็ ลองไลน์เข้ามานะฮะใครอยากได้เหรียญอะไรก็ไลน์มาจองกับน้องเขานะฮะ ต่อมาก็เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครฮะผ่านใช้ราคาเหรียญละ80 บาทรู้สึกเมื่อวานจะได้มาประมาณ 4-5 เหรียญ ประมาณนั้นเองนะฮะ ใครอยากได้ก็ลองดูนะฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ1 บาทโปรยข้าวฮะอยู่ใน16 วาระที่ระลึกเช่นเดียวกันเราขายออกในราคาเหรียญละ80 บาทเช่นเดียวกันฮะ80 บาทแล้วก็จะมีเหรียญ1 บาท หลังวัดพระแก้วฮะ เหรียญละ 5-6 บาทเองท่านผู้ชมเหรียญละ 5-6 บาทเองนะฮะลองดูนะใครที่อยากได้เก็บไปสะสมหรือว่าจำหน่ายขายต่อก็ลองดูนะฮะ เราก็พยายามนำมาผลักดันเหรียญนะฮะนี่ก็เป็นเหรียญ1 บาท เรือสุพรรณหงส์ฮะ เหรียญละ5 บาท 6 บาทเท่านั้นเองเนาะใครที่อยากได้ก็ลองดูนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ เหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530ฮะเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองนะฮะลองดูนะฮะลองดู ต่อมาท่านผู้ชมต่อมาก็เดี๋ยวเป็นเหรียญกาญจนาเมื่อกี้ทำแบบ UNC ไปแล้วนะฮะ25 บาทอันนี้ก็เป็นกาญจนาฮะเราขายออกในราคาเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองนะฮะ15 บาทก็ลองดูนะฮะเหรียญไหนที่ใครคิดว่าราคาพอจับต้องได้ก็ติดต่อเข้ามานะฮะ สำหรับ คุดเฉียง5 บาทปีพ.ศ. 2522ฮะ เราขายในราคาเหรียญละ20 บาท20 บาทฮะเราก็มาเป็น5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520ฮะ เหรียญนี้ เราขายวันนี้คลิปนี้กันในราคาเหรียญละ25 บาทโอเคนะฮะลองดูฮะลองดูใครที่อยากได้นะฮะ รู้สึกว่ารายการต่อมาเราก็จะให้เป็นเหรียญท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ ไม่มีปี41ฮะ เรามีปี2553อ่ะใครอยากได้นะฮะก็ ไลน์เข้ามานะฮะรู้สึกว่าจะมีอยู่เกือบ10 เหรียญนะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2553มาท่านผู้ชมอ่ะโอเคเนาะ ก็ลองดูนะฮะ แล้วก็มาปีพ.ศ. 2543 เรายังพอมีให้กันอยู่นะฮะแล้วก็ปีพ.ศ. 2544 ปีพ.ศ. 2554 สุดท้ายก็เป็นปีพ.ศ. 2540 โอเคนะฮะตอนนี้เรามารายการสุดท้ายท่านผู้ชมก็ที่กล่าวข้างต้นไปแล้วก็ เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกก็คือเหรียญวาระนะฮะที่ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ย61 วาระก็มีเหรียญยอดนิยมไปที่ป.ปลาเคย ประกาศรับซื้อไปนะฮะสำหรับเหรียญยอดนิยมก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ9 วาระนะฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแต่คลิปนี้เรามา ขายเหรียญ10 บาทที่ระลึกคละวาระแบบสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชม ใครอยากได้นะฮะมีอยู่ประมาณ 18-19 วาระถึง 20 วาระนะฮะสภาพดูดีอยู่ในตลับนะฮะ ปกติเนี่ยเหรียญผ่านใช้เนี่ยป.ปาก็ขายออกในราคาเหรียญละ 16 บาทนะฮะปัจจุบันวันนี้อันนั้นเหรียญที่ผ่านใช้นะฮะเหรียญที่ผ่านใช้เดี๋ยวป.ปา ให้ดูนิดนึงนะฮะ ท่านผู้ชมฮะพอดีหมดไปฮะเหลืออยู่ไม่กี่เหรียญฮะนี่คือเหรียญสภาพผ่านใช้นะฮะสภาพผ่านใช้แสงอาจจะมืดนิดนึงท่านผู้ชมมาเหรียญสภาพผ่านใช้เนี่ยป.ปาขายออกเหรียญละ16 บาทประมาณนั้นนะฮะ สภาพผ่านใช้นะฮะยังมีอยู่ไม่กี่เหรียญใครอยากได้นะสภาพผ่านใช้นะเหรียญละ16 บาทแต่ท่านผู้ชมฮะ10 บาท คละวาระนะฮะเหรียญที่ระลึกเนี่ยอันนี้เป็นสภาพที่ไม่ผ่านใช้มีอยู่ราวๆ18 19ถึง20 วาระไม่ซ้ำนะฮะใครอยากได้พร้อมอยู่ในตลับป.ปาขายออกเหรียญละนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราบวกตลับให้พร้อมแล้วก็เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานป.ปาขายออกเหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ลองดูนะฮะ40 บาทเพราะเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านใช้แล้วก็อยู่ในตลับ อย่างดีเลยนะฮะก็ลองดูนะฮะ หายากท่านผู้ชมนะฮะสำหรับเหรียญ10 บาทที่ระลึกสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ก็ ยอมรับว่าผลิตออกมาแต่ละวาระเนี่ยก็หลายล้านเหรียญพอสมควรแต่ว่าโอกาสที่เราจะเจอเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ในตลับเรียบร้อยพร้อมที่จะให้FC ของป.ปาเนี่ยเก็บไปสะสมนะฮะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมนับวันหายากแล้วนะฮะแล้วก็ใครที่ต้องการเก็บไปสะสมเป็นชุด ยังหาไม่ได้ครบนะฮะก็สามารถเข้ามาจับจอง ในช่องของป.ปาได้นะเพราะว่า เราเก็บฮะมีกี่วาระเราก็เก็บไปก่อน การหาเหรียญสะสมนะฮะสำหรับใครที่ยังหาซื้อแบบเป็นชุดไม่ได้นะฮะแล้วก็หาสภาพ UNC ยังไม่ได้ก็ลองดูนะฮะลองไลน์เข้ามาจองมาพูดคุยกับน้องแอดมินดูนะฮะเราขายออกเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกสภาพไม่ผ่านการใช้งานบวกตลับนะฮะ บวกตลับเรียบร้อยอยู่ในตลับเรียบร้อยแล้วนะฮะเหมาะสำหรับการเก็บสะสมฮะเราขายออกในราคาเหรียญละ40 บาทนะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอย่างที่บอกข้างต้นสำหรับการผ่านใช้งานแล้วเนี่ยป.ปาก็ขายเดี่ยวๆนะฮะไม่มีตลับให้นะฮะเหรียญหนึ่งก็16 บาทแล้วฉะนั้นใครมีก็ ใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามาจองกันได้นะคลิปนี้ป.ปามาขายเหรียญเป็น EP ที่13ฮะเมื่อวันที่8มิถุนาปีพ.ศ.
2565 ใครอยากได้เหรียญนะฮะดูคลิปนี้จบก็ลองเข้ามาปรึกษาพูดคุย ทางด้านราคาเหรียญกับน้องแอดมินดูนะฮะเรามีหลายรายการในคลิปนี้ก็ เดี๋ยวปาปายังมีเวลาเหลือเดี๋ยวปาปาถ่ายให้ดูนะฮะมีทั้งสภาพ UNC ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกาญจนานะฮะเหรียญกาญจนาหรือไม่ก็เป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2517 1 บาทคุดนะสภาพไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็สภาพผ่านการใช้งานนะเราก็วันนี้ ก็มีกันหลายรายการนะฮะ นี่ก็เป็นไม่มั่นใจว่าโอเคไปหรือยังสำหรับเหรียญกีฬาแหลมทองครั้งที่8ฮะเหรียญนี้ก็ขายออกในราคาเหรียญละ35 บาทนะฮะเพราะต้นทุนรับมาก็30 บาทแล้วแต่ก็ได้เข้ามาเยอะฮะสำหรับเหรียญแหลมทองนะฮะ ครั้งที่8กีฬาแหลมทองครั้งที่8ปปาก็ รับซื้อในราคา30แต่จากนี้ไปก็ประมาณเหรียญละ20 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะเพราะว่าผลิตถึง3 ล้านเหรียญอะไรที่เข้ามาเยอะแล้วนักสะสมก็จะ drop ราคาลงสำหรับเหรียญนี้ก็ส่งข่าวกันตรงนี้เลยฮะแต่คลิปนี้เราขายออกกันในราคาเหรียญละ35 บาทเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ ว่ากันใหม่อีกทางด้านราคานะฮะโอเคนะท่านผู้ชมคลิปนี้ปอปามาขายเหรียญใครดูแล้วตรงกับใจที่อยากจะได้ตรงกับใจที่อยากจะเก็บไปสะสม ก็ ลองฮะลองไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะฮะลองไลน์มาปรึกษาพูดคุยกันกับช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ปอปาฝากขอบคุณ สำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาขายแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของปอปามากไปกว่านั้นฮะสำหรับคน ผู้ที่ติดตามสำหรับ แฟนๆรายการเข้ามาคอมเมนต์นะฮะปอปาก็จะพยายามตอบอาจจะไม่ได้ตอบทุกวันนะเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็อาจจะข้ามวันมั่งช้ามั่งเร็วมั่งสำหรับการตอบคอมเมนต์กันแบบสุภาพแบบสาธารณะฮะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันโอเคนะคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ